สองหนอเลยเปล่า
สบายดีพี่น้องสวัสดี FC ที่ฮักแพงสุขุสุคน
สองหนอเลย
พอกับเขยหล่าแล้วกับลุงเทนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พากันมาหาหน่อไม้ใช้ลุง
สวัสดีครับนี่ครับนี่
โอ้
ใช่ไหมกำลังอ่อนๆเนี่ย
มาแล้วพี่น้อง
นี่ไง กำลังโผล่
โอ้โห
ใช่ไหม
นี่พี่น้องกับ
ทางโน้นอีกกับแหนงมันแหนงมันก็เอาไหมเนี่ย
โดยโอ้ทางนั้นก็ยาวเลยเนาะ
ครับ
อ่ะ
นั่นกอนั่นอีกข้างในอีก
โดยเอาเลยลุงแหนงมาก็เอาบ่
เอา
เอาจัดไปเลยลุงคันนั้นนะ หาหน่อไม้พี่น้อง
แต่ว่าเสียงเรามันไม่ค่อยเป็นตาเท่าไหร่
โดย
แมงบ่
แมงบ่ลุงคันแมงละบ่เอา บ่ซับคันแมง เสียมเราน้อยๆบ่
ครับเราก็กินไปตามน้อย
ใส่ซอยยังประหยัด ได้ไหมลุง
เราไม่แมงแต่สวยอยู่
เอาเลย
งาม
บ่แมงพี่น้องบ่แมง
ถนน บากไปจับถนนได้
โน่
จับไหน สุดเลย
ก็แหลกแหกมานพี่น้อง
ซุปไหม ตัวนั้นน่ะเค็มคมกว่าตัวนี้ <coughs> พี่น้อง คันคอ เฮ้ยรายงานนี้เนอะ อะไรติดคอสวยไหมครับ
สวยอยู่ลุง
ขนาดนี้กำลังนั่น ขนาดข้างหน้าบ่าวติดกัน
ตัวนั้นก็เอาบ่ลุง
เอา
จัดไป
บอกว่า เอามาให้หมดเลย
เพิ่นจะไปทำอะไรกิน
ไม่รู้ทำไง เอาไว้ผัดต้มไว้ผัดไอ้นั้น
ประมาณเลยพี่น้อง มีแต่อันใหญ่ๆ พี่ทั้งพี่พ่อลุงเลย นี่ กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องข้อที่สอง เห็นคู่ก้อนนั่นนี่แป๊บเดียวก็เต็มกระต้านะลุง
ครับ
เธอเทิงคนบ่ค่อยขึ้นมาหาเด้เท่านี้ คันอยู่ห่วยบนแห่ ผู้งามเลย
สวยไหม
สวยเลยลุงผู้ โอ้ยเอาเลยลุงเอาเลยเอาเลย
สวยจริงเลยเปล่า
เอองามยังวะ นี่มันใหญ่นะลุงเนาะ
ครับ
ผู้ทางหน้าพ่อลุง
เอาทีนี้มา
อ่ะเอาลุงมา
ตัวนี้มันไม่ค่อยคม
แมนตัวนี้นะมันหมดคมแล้ว ตัวนั้นก็สวยคือกันลุง มีแต่อันสวยๆดู
สวยเลยบ่ สวยเราก็จัดไป
โอ้ คักๆ ลุงเอ้ย จวดๆ เลย หมานแล้วพี่น้อง มื้อนี้หมานแล้ว มาหาหน่อไม้ไปไว้กินพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้หน่อไม้ก็สิออกหลาย พอได้กินอยู่ มาสองกอก็ได้สี่ห้าหน่อแล้ว นั่น เออ ตัวนี้ก็งามนะลุงเนาะ กอละสองสามหน่อนี่ โอ้ ถือว่านัวๆ เลย
สวยอยู่
สวยๆ คันบ่แมงเลยถือว่างามเลยพี่น้องเอ้ย มีอีกบ่กอนี่ มีสองอันนี่บ่
มีไว้เท่านั้น แต่มันแทรกมันแซมมา
บ่มีลุง ปะ ดู มันกำลังจะขึ้นเป็นหน่อเนาะ หวานแฮงพี่น้องมื้อนี้
สวย
สวยลุง สวย
ใหญ่สวย
เห็ดหยังลุงอันนี้ นี่เห็ดคันจ้องบ่
เห็ดร่ม
มันกินได้ไหม
ไม่ได้หรอกเห็ดร่ม แต่มันงาม
หัวมันจะคือเห็ดปวกเนาะ
ครับ ถ้ามันไม่มีแหวนน่ะ ไม่มีร่มข้างบนน่ะ
กินได้บ่
คือเลย
มันเป็นหน่อ แต่ว่าขี้ดินมัน
ขี้ดินมันรก
เออ โผด โอ้ ของแท้ลุง
ว่ายิ่งสับยิ่งแต่เหิน
สับทางนี้เราลุง เออ นั่นแหละ เย็นเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย นั่นแหละลุงเอ้ย บ่ต้องเอาแก่ดอก
งามอยู่
เออ งามอยู่ กะแม่น
นี่จริงด้วย แต่สับข้างล่างเกินไปเมื่อกี้
โดยประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนี่ยาวคักกว่านี้ ป๊าด พี่น้อง ตัวนี้งามอีหลี งามแฮงเลย สับก่อนพี่น้อง เห็นอันหนึ่งลุง เห็นอยู่อันหนึ่ง นี่พี่น้อง ยังงามเลย บักใหญ่ ไปพี่น้องไป หมานหมานหมาน หน่อนางขาวพี่น้องกอเดียวกัน กำลังสิไปประเทศ หน่อนางขาวเลยตัวนี้ ยังงามเลย โอ้ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียว ช่วงนี้หน่อไม้หลายเนาะลุงเนาะ
ครับ
หนักแล้ว
กำลังโผล่สวย
ใช่เนาะ เออ
อันใหญ่ ใช่หน่อมันบ่ หน่อรถ
หน่อรถตูดเนาะ ไปพี่น้องไป
เลยไม่ได้ดู
นี่พี่น้อง อึบ
แต่เราไม่จะ ไม่รู้หาไม่เจอมืด
หักดูลุง
ใช่ ตาผมไม่ค่อยดีนะ ตาจะเป็นหัวยายแล้ว
เห็นบ่ลุง นั่นแหละ หักเลย ถ้าชอบแบบนี้นะ พัวๆ เลย
คนนั้นก็ชอบแบบนี้เลย
จะได้จืดไวๆ เนาะ
นี่มัน
ต้มแป๊บเดียวจืด
โอ้ กลิ่นแมงอะไรวะ แมงกินเป็ดหรือแมงแคง แมงอะไร
น่าจะแมงแคง
โอ้ กลิ่นฮิตเลย
เดี๋ยวลงไปเอาทางไหนพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง ยังลุง เห็นอยู่ กำลังสิเอาทุลักทุเล มันอยู่ตะพังเกิน เสียงดังฟังชัดเลย
เรามืดตามัวแล้วตัวนี้ มองไม่ค่อยชัดแล้ว มองไม่ชัด
แม่นบ่ลุง
ใช่อยู่
เนาะ ผมว่าอยู่
ขึ้นลำแล้ว
นั่นแหละ
กำลังพอดีขนาดนี้
กำลังพอดี
ไม่ฝาดมาก
เดี๋ยว จืบเขาให้
โอ้ อันนี้มันจืดไว ลูกออกแหนงออกหนอมา อ่ะ ซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย แล้วก็เอาแต่พอดีพอดีมันนะ
นี่พี่น้องนี่ ขึ้นเหี่ยวเลยตัวนี้ โอ้โห มักใหญ่เลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง คันมัน ลายหูลายตาหน่อยหนึ่งก็ได้
เห็นไหม
นี่
อ๋อ
อึ๊บ
น่าสวย
กำลังเหี่ยวเนาะลุง มีอยู่สองกอนะลุง
นี่
โอ้โหไปลุงไปเอาตัวนั้นเลย
ผมขอนี่ก่อน
ไปพี่น้องไปโดย
ลองดูตรงนั้นหน่อยเห็นไหม
เห็นอยู่เนาะเดี๋ยวคอยชมที่รัง กอนี้มีบ่
นี่ข้างล่างนะสั้นๆบ่หน่อไปนั่นน่ะ ได้สวยอยู่อยู่กลางนั่น
ลุงจะไปทางใด
ลองเข้าไปเอาตรงนี้ก็ได้เอาไปดูก่อนนะ
โดย ไปพี่น้อง
นี่ก็ได้เสียเวลา
โดยโอ้กอนี้ก็มีพี่น้องนี่ ขึ้นสูงคือกัน
สั้นเกิด
บ่เอาคันสั่นเกิน
ถึงที่สั้น
เอาให้มันยาวก่อน
นี่มีตั้งสองหน่อนะ
อันนี้นะลุง
ครับ
ทางใดเนี่ย
ตรงกลางอันหนึ่งอ่ะมาเอาระบาดแดงๆเนี่ยนะ
บ่ยังบ่ได้เอาจากอันเลยลุง เห็นแต่อันนี้นะ
ข้างๆอะไรตรงกลางเลยนะ
ข้างๆบ่ลุง
ลำตรงกลางเลยนะ ปลาลองส่องดิผมเห็นนั่นนะแดงๆนะตรงกลาง
ลองดูก่อน
นั่นแหละตรงกลางนั่นแหละ
เออนี่
เห็นไหม
โอ้มันแมงเนาะ
บอก
โอ้
เอาทำไมก็ไม่เอา
แมงเต็มเลย
ก่อนนี่มันรกว่ะก็ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียนมันเลย
มันก็ห่างหมู่คนเขาบ่ค่อยอยากเข้ามาเบิ่ง จนลายไปกับไปหากอที่มันหลายๆเลย มีเพิ่มอยู่ลุง
ยังเลย
ไม่มีป้ายพี่น้อง เดี๋ยวซ่อมก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิหล่นกระตาเฮาเนาะ ซ่อมก่อนซ่อมก่อน
ได้แต่เห็ดนะ น้องเอ๋ย
คนได้เห็ดปวกนี่เวิร์กเลยนะ
ครับผม
ไปแกงใส่กัน แซ่บขนาดเด้อแกงเห็ดปวกใส่น้ำมัน
แสดงว่าเมื่อวานเขาก็หมานเลยนะ หาหน่อไม้ได้เห็ดพร้อมเลย
โดย เอาไปเห็ดบังดู
นั่นแหละ
หาหน่อไม้ได้เห็ดเพาะ เต็มตาเลยพี่น้องเลยหาหน่อไม้ของกออกเจ็ดกอ มาอันอะไรมันนี่
เห็นว่าหาเยอะแล้วเนาะนึกว่ามันไม่มีแล้ว
โดย มันออกไว้ได้ยามนี่ลุงเลยมันฝนตกเด้ เต็มตาเลย
มันเสียดายเรามีถุงสำรองอยู่
ถุงเฮาบ่
ครับ
ไป
ตัดหัวมันก็เอาใส่ถุง
โดย
ใส่ขวางๆ อ่ะ
แม่นลุง
รับรองเต็ม ล้นตะกร้าเหมือน อ้อ นั่นตะกร้าเหมือนเดิม ตะกร้ายังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่เต็ม เพราะว่าใส่หมวกใส่ไม่ได้ ต้องเป็นมุสลิม
ไปยาก
ต้องเป็นมุสลิมหน่อย
โดย ไปยากพี่น้องเอ้ย
ครับ ถ้าผมทำงานผมโพกใส่หน้าอย่างนี้แหละ
โดย
หมวกไม่มีใส่
มันเลยแล้วบ่จักที่เฮาเว้านะลุง
ทางไหน
เออ นี่ทางพี้ เลาะลงไปอีกบ่หรือกลับ
แล้วแต่ ไปเดินนี่ข้างหน้านะมั้ง
ไป
แล้วก็หันขึ้นมาทีเดียว
โดย ไป ไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ แล้วแต่มักโลด
เห็ดคงเห็ดไข่ก็ไม่เห็นออกนะแถวนี้
โอ้ย
กอนี้ก็สวยนะเนี่ย
กอนี้ก็น่าจะมี ผมว่า
กอมันห่างเขาไม่ค่อยมาหา
แม่น กอมันห่างแล้วคนบ่ค่อยอยากส่องพี่น้อง คันมันบ่มีก็แสดงว่า
เข้าต้องเข้าทางเดิม มีกอข้างในกันด้วย
ไป เข้าแล้วลุง เข้าทางใดนี่
นี่แหละ เดี๋ยว
แต่น่าสิมีอยู่พี่น้อง ไปลุ้นนำกัน
นี่แหนง แหนงก็สวยเนี่ย แหนงหน่อไม้อ่อนกำลังออกดีเลย
เออ กำลังมีแหนงตัวนี้เนาะ
หน่อหนึ่ง สองหน่อ
เห็นบ่ลุง
มีอยู่ครับ
อ๋อ หมานคือเก่าพี่น้อง
นี่แหนง แหนงสวย
โดย
นี่หน่อสวย
ใช้หน่อมันนะลุง
หน่อน้อยนี่ แหนงน้อย
แหนงน้อย
นี่หน่ออยู่นี่
เออ พอแล้วอยู่ใช้ยอดมันบัดนี้
ข้างในนี่ดำๆ นี่
เออ จะเอาได้บ่
นี่อยู่ที่นี่ นี่
เอา
แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
ลองสับดูลุง มันได้บ่ คันกะว่าได้เอา
แต่ไม่รู้
คันบ่ได้บ่เอาได้ ไว้ให้มันยาว ไว้ให้มันยาวจั่งมาเอา จั่งไผเอาขะยา ขอแต่ให้มันยาว มันสั้นย่านสับบ่ได้ มันสิเสียถิ่มเนาะ
ครับ
ลองดูก่อนพี่น้อง
มันใหญ่
ใหญ่เลย มันก็ออกหลืบเกิน เอาตัวน้อยไว้ก่อนพี่น้อง ตัวน้อยนี่ได้แน่นอน โอ้ย
ไม่ได้หรอ
หน่อไม้หยังคือแข็งแท้ พี้แหละลุง น่าสิสับได้อยู่ติ เดี๋ยวให้ลุงเพิ่นสับเบิ่งก่อนพี่น้อง กะว่าสับได้บ่ หมานคักพี่น้องมื้อนี้ หน่อไม้กำลังออกหลายหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
อย่างนี้บ่ จะรูดลงมานี่
สับอยู่ลุ่มมันติลุง คันอยากสับอันนั้นกะ สับหม่องมันมีกาบมันนะ มันจั่งสิจะอ่อน
นี่นะ
เออ ประมาณลุ่มลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะมันอ่อน
นี่นะ
โดย นั่นแหละ คันเฮาสับหม่องเขียวมันแข็ง คันหม่องกาบมันนะมันสิอ่อน มันข้อต่อมันเด้
ครับ
นั่นแหละ ลุงก็สับทิ่มเลยตัวลุ่มนะ ให้มันมีพื้นที่ เออ ให้มันมีพื้นที่
ไม่ใช่เซียนหาหน่อไม้นะครับต้องถามฝีมือต้องถามเซียนเขา
บ่แม่นเซียนดอกผมก็แบบว่า เฮ็ดจั่งใดก็ได้ขอให้มันออกอะนะ
งามนี่ สวยจังนะ
น่าจะสวยเนาะ คันมันสิออกให้ คันสับขาดมันต้องเอาได้แหละ ไปปาบ่ได้ได้เสียดาย
แน่นอนแล้วนะ นี่เรามาติดตัวนี้นิดเดียว
มันคดเนาะ
ครับ
สับตัวเทิงโลดลุงเอ้ย
เนาะ
โดย มันคดไง
อ่อนเกินบ่
บ่ พอดี
พอดีไม่ต้องซ่อมเลย
เออ ไม่ต้องซ่อมเลย
ข้อหนึ่งพอดีเลย
โดย โอ้ งามงาม
สวยไหมครับเนี่ย แดงโล่เลย
แดงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เอามาโลดลุงตัวน้อยนะก็ได้
ตัวนี้แหละ
โดย แข็งแท้นะ ไม้แมงบ่
โอ้ แมง
มานเพราะว่าอยู่
แมงบ่
แมงบ่เอาได้คันแมง
แมง
โอ้ แมงลุง แมง ไม่น่านะมันถึงแข็ง ผมเกาะยังไงก็ไม่หลุด
<laughs> มันไม่มาเลยบ่
ไม่มาเลย
ไป
พี่น้อง เห็นอยู่ก่อนนะพี่น้อง นี่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
ดินทรายนี่น่าจะออก นี่ไง ที่นอนเลย แรงเลย
ใหญ่บ่ลุง
ก็ปานกลางนี่ไง
โดย
เนี่ย ตัวนี้
ใส่ลุง
งามอยู่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เออ โดยลุง โดย งามอยู่ บางทีมันก็อยู่ทางข้างนะ เฮาก็บ่เห็นมันเนาะ หมู่มันนะ นั่นแหละ สวยๆ พี่น้อง
บางทีมันดำเหมือนเลย มันออก นี่เรามองยาก
มันสีคือกันกับไม้มัน
ครับ
โอ้ งามลุง
สวยไหม
บ่ต้องซ่อมเลย
เนี่ย
สับเอาส่ำนี่แหละลุงเอ้ย
จั๊วะเนาะ
โดย
ขออนุญาตให้พี่น้องโยน <laughs> เพราะว่ามัน
โยน
ไม่ได้
แม่น
มันเดินติดเห็ดบ้างเนาะ เราทำไมมาเดินเตะเห็ดกับเขาบ้าง
คือเด้เนาะแถวนี้ ส่วนหลายมีแต่แบบมีลายพี่น้องมันเริ่มขึ้นเลยเด้
เออเนี่ยมันที่มันเริ่ม
เอาลุงบ่เอาบ่ผมยังไม่ได้เก็บใส่
เอา เดี๋ยว
ลืมบ่หรือว่าบ่ได้
ลำ ลืม นึกว่าเอามาแล้วเมื่อกี้
ยังไม่ได้เก็บใส่เลย
มันไม่มา เดินข้างๆตรงนี้น่าจะมีเห็ดบ้างนะ
ดู
เอาไปตะปูสิเอาตะแคงหน่อยสิ
ปาดพี่น้อง โกนี่หลายอันอะไรพี่น้องนี่ สามอันเลย มีแต่อันใหญ่ๆสามอันพี่น้อง โอ้ยมานาฬิกานี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ หนึ่งสองสามเลย มีแต่อันแดงงามๆเลย ข้างนั้นก็มีอันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยละ หาหมองตั้งกล้องก่อนพี่น้อง นี่ข้างนี้ก็มีอันหนึ่ง มาพี่น้องมา หาทางหาหมองเอาก่อนพี่น้องเว้ย นี่พี่น้อง ปอดอันใหญ่เลย ใหญ่เลยพี่น้องเลย เอา มันจะมากิ่งตกอยู่ กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง โอ้หมาน่ะดิ นี่ อันใหญ่ๆ โอ้ยพี่น้องโอ้ มีแต่งามๆไปก่อนนี่ สามอันสี่กับตัวครึ่งเนาะ เดี๋ยวเข้าไปหักเอาตัวนี้ก่อนพี่น้อง ซ่อมใส่ถุงเลยพี่น้อง ว่าสีเอากระสอบมา ยามันบ่ได้ลาย
ชิมแล้ว
อันนี้ยังบ่ครึ่งทางซ้ำ
คิดว่ากลัวมันไม่มีเนาะ
โดย
กลัวเขาหาแล้วนี่นะ
แม่นยันเขาหาแล้ว บัตรสุดท้ายถือว่าดีแล้วลุง มันได้ เฮายังว่ามีถุงเนาะ
ครับ ใส่ถุงมาสำรองเผื่อโทรศัพท์เปียกเราเห็นนั่นเห็นนี่นี่นะ
โดยโทรศัพท์เปียกเปิดเห็นเห็ดปวก พี่น้องเอ้ย
เผื่อฝนตกได้ใส่โทรศัพท์หรืออะไรงี้
โดย
มาเผื่อเฉยๆ
เต็มตา ล้นตาแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยมาอันอหลี ยังบ่ครึ่งทางซ้ำ
เราไม่ได้มาทีนานๆเรามาที
โดยเรานั้นมาทีเราไม่ได้มาที
ใช่เลย เราไปคุ้ม
คุ้มเลยพี่น้องนี่ ไปแจกจ่ายกันกินกับผู้ใดบ่ได้มา
ครับ
ป้องมันเห็นกระปาดใส่ถุงโดดลุงเอ้ย
เนาะ
เออมันจังถุงบ่ขาด ขนอมันยังว่าเฮาย่านถุงขาด
ว่ามันเกะกะเนาะ
โดย ป้องมันยิงใส่ถุงเลย
ได้นี่ ตัวงามๆเลย
ดู มีแต่งามๆพี่น้องมึงนี่ กองกันอยู่
ตัดลายมันนิดหน่อย มันเดี๋ยวมันแทงถุงขาด
ดู
มันเอาถุงหนามาแล้วเมื่อกี้นะ
ทุ่งนามาก็ยัง ปลอดภัยอยู่เนาะ
ครับ งานนี้ก็คืออยู่
ใครก็บ่มีแนวใส่
ครับผม แต่เรามีถุงสำรองอยู่ไม่เป็นไร
โอ้ย คันตัวใหญ่นี่บ่ใส่ก็ตามลงไปมันสิหนักเกิน มานาลีพี่น้องมื้อนี้โอ้ย ตัดทิ่มหมดเลยลุงเอ้ย มันแก่
ใช้ได้นะ
จวดเลย งามอีหลีเนาะพี่น้อง
ได้อยู่ แข็งโป๊กเหมือนกัน วัดอ่อน
นึกว่าอ่อนบ่ แข็งโป๊กเลย
ก็ออกลำใหม่นะแป๊บเดียวนะ
แม่นลุงอาทิตย์หนึ่งเท่าไหร่ มัน ซุ่มตลอดเด้มันได้กินน้ำเพียงพอ แป๊บเดียวนี่เต็ม
จัดไปเต็มพิกัด โอ้
เอาหน่อเอาอันป้องมาดูลุงมีบ่ คันเอาบ่ได้ก็บ่เอา ตัวนั้นบ่ได้ดอกตัวนั้น เออยังพอได้อยู่
อ๋องามอยู่
ป้องนี่มันต้มกินกับป่นมันยังก็แซ่บ
โอ้อันนี้อำลำและซุปเปอร์บิ๊กเลยนี่
ซูเปอร์บิ๊กเลยตัวนี้ โอ้บ่ได้ดอกลูกเอ้ยแข็ง นี่ โอ้ขาวคักเนาะลุงเนาะ ขาวจั๊วะเลย
จั่วหน้าเจี๊ยะเลยดูสิเนี่ยตีลังกาแล้ว
ไปพี่น้องไป ยังอีกน่าสิยังอีกหลาย
ครึ่งทางว่ะ
ครึ่งทางอันนี้ก็ครึ่งทางหรือว่าเฮามาถือทางนี้ก็บ่จักแล้ว
เรามาถูกทางแล้วใช่ไหม
โดย
นี่ยังได้ครึ่งหนึ่งเลยนี่ใช่ไหม
ไปนะ โดยยังไม่ครึ่งหนึ่งเลยโอ้ย ยังอีกเยอะเนาะสิเต็มนะลุงเนาะ
อีกเยอะจะเต็ม
ไปพี่น้องไป ผลงานพี่น้องหน่อไม้เฮา ถุงหนึ่งกับกระตาหนึ่งป้าดโตหมานขนาดนะลุงเนาะ
ครับ
มีแต่อันงามๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย คลิปนี้ก็สิลาเลยพี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าเลยกับลุงเทนพี่น้องสบายด
สวัสดีครี
ไปแลั้ว
บ